4 ชั่วโมง
ซั่วสิข้ามฟากมาได้เนาะ
สวัสดีครับ
ลาคำเอ้ย
ปาดเรืออหย่างวะเป็นเลื่อนต่อสู้บ่เฮ้ย
บ่แม่น มันจับเรดาร์คลื่น รู้จักไปเบิด
จ้าเลี่ยนมาเนาะตะกี้ก็เลี่ยนอย่างหาเรือมาแต่ก่อน เป็นคนหาเรือ port อะรู้จักไหม port อะ
แต่ซุมื้อนี้บ่ค่อยเอาท่าปานใดแล้วว่ะ
ใช่ไหมท่าเรือเขาเรียกว่า port ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่า เครื่องบิน airport นั่นเห็นบ่ เก่ง ผมเก่งเลยแหละ ผมใช้ชีวิตต่างประเทศได้แบบสบายเลยแหละ ใช่ไหม สวัสดีเพื่อนเราชื่อโฟกัสนะยินดีที่ได้รู้จักนะยูโรฝากเนื้อฝากตัวด้วย ครับโฟกัส อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังนอนเลยไหมเฮ้ย ไปนอนกันเนาะได้ปะ
อืมบ่ มานอนมึงสิมาเฮ็ดหยัง มาก็ต้องหากิจกรรม หาเนื้อแกะกิน
เออมันมีเนื้อแกะกินอยู่แลมแลมแลม ห่วยขาดนแล้วกู ว่ายน้ำไปเองดีไหมนี่ เปิดแมปดูซิไปโรงแรมกี่นาที
ชื่ออะไร
โซ
ว่ายน้ำไปเลยไหม
โซ SO เนี่ย
ทำอะไรครับอยู่รอเรือมารับครับ
โซบ้านี่บ่ โซบ้าโฮเทลบ่
บอโซอันเดอร์สันมัน นี่โอ้โมเมนต์แล้วนี่9 ชั่วโมงเอาเมื่อกี้เอาสงขลามึงจะไปหาแต่บ่สงขลาก็ได้
อันนั้นเป็นตัว
เอาโมเมนต์มา อ๋อนี่บ่นี่
เอ๊ะคือว่าอะไร นี่บ่
เอามึงหันนี่เจออยู่เอามึงไปใส่แล้ว อย่าซนนะไม่ใช่บ้านเรา เอามึงหันนี่เจออยู่ไหม เมา เมื่อกี้มันเจอแล้ว9 กิโลนะ
9 กิโลเหรอ
9 กิโลน้ำนะ9 กิโลไมล์ทะเลนะ
ก็เขาบอก15 นาทีอ่ะสปีดโบ๊ท15 นาที
โอ้มันหาบ่เจอครับพี่น้อง ที่นู่นกี่โมงละเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมง
ที่ไทยเหรอ
อืม
ที่ไทยก็ บ่ายสองอะ
5 โมงเย็นไหม
เร็วใช่
เนี่ย
4 โมง
9 กิโลเส้นทาง เอา
ไม่ได้
โอ้
อาจจะต้องใช้ แบบ
มันเปิดว่าอะไรครับ
ต้องใช้แมป
ถ่ายคลิปเอามาลงแอปแดงด้วย
มันไม่มีทางนี้ไงมันต้องเลือก มันไม่มีทางเรือไง
โอ้แต่น้ำดูทุกคน มันอย่างนี้ยังไงเปลี่ยนกล้องก่อนให้ดูน้ำก่อน อ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ เป็นไง มันเป็นสีฟ้าเจนี่ทุกคน มันเป็นแบบทาเรือสีฟ้า blue ไม่ใช่ sky color นี่เห็นไหม อันนี้เป็นท่าเรือรอข้าเจ้ามารับ อุ้ยอันนี้เลยดิ ท่าข้าเจ้ามารับครับพี่น้อง
เวทสี่กัน
เอา เออย
โอ้ยไปกลัวนะ
เออ
เอาตายเลย
ไปเดี๋ยว
โอ้ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
อันผม เที่ยวให้สนุกนะโอเคครับ <coughs> สีเธอคอย ใส่ทูพีซด้วยไปกี่วัน15 วันครับ ไปจากคน มากกัน10 คนครับ You in Maldives yes yes yes
นี่ไงสปีดโบ๊ท
โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้มัน เรือประมงนี่ เดี๋ยวผมถึงโรงแรมแล้วผมไลฟ์ใหม่ เนาะ เข้ามาทักทายกัน โอเคบอ Where is พี่เข้มพี่เข้มไม่ได้มา รีวิวให้ดูหน่อยนะ ได้สิ
นี่นกอะไรอีกา ลอง
อ๋อนี่อีกาใช่ไหมเพื่อนอันนี้อีกาไหม น่ะ
ก็
กาอ่ะให้ทุกคนอ่ะดูกาที่มันดิฟมีกาด้วย เห็นไหม กาแกกแกก เออเป็นไหน
มาจากอีสานนะ
โอ้เออเออ
อืม อืมเออมาเดินมาเดิน
เอานกกระจอกกระจอกวะ กระจอก
อืม อืม กิกซีแกกแสกอยู่เบิดมือ
กระจอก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 
โอ้สามีแหละคือบอกแล้วสิว่าหยัง